อัปเดตข่าววันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของ Traditional Market นะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐนะครับ ตัวเลขแล้วก็สินค้าที่คนบริโภคต่างๆเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ฝั่งคริปโตเคอเรนซีเนี่ยหลายข่าวเลยไม่ว่าจะเป็น Bitcoin นะครับ แล้วก็เอาคอยมาฝากเพื่อนๆกัน มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter นะครับ แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและอยากจะดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก่อนที่จะไปคุยกันที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะพูดถึงฝั่งของตลาดภาพรวมนะเมื่อวานว่าเป็นไงกันบ้างนะครับ ในฝั่งของดาวโจนส์เนี่ยก็พุ่งมา ห้าร้อย จุดเลยนะครับ แล้วก็ NASDAQ เนี่ยมีการบวกมาประมาณ สาม เกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Tesla นะครับดีดตัวกลับมาที่ เจ็ดร้อย ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็ขึ้นมาประมาณจาก bottom ประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เมื่อประมาณ หกร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ดีดตัวขึ้นมาเมื่อวานแล้วก็วันนี้ด้วยนะครับ ส่วน Bitcoin เนี่ยยังอยู่ต่ำกว่า สามหมื่น อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูในภาพที่เป็นภาพย่อยๆเนาะยังไม่สามารถเบรกกลับไปยืนนะครับแถวประมาณ สามหมื่นสองร้อย นะที่เราเคยตีไว้นะครับ สามหมื่นสองร้อย นะ แล้วก็ตัวสามเหลี่ยมเนี่ยมันเบรกลงมาละ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีการลงไป drop นะต่ำกว่า หนึ่งล้านนะครับ ประมาณช่วง สี่ห้า ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็ drop ลงไปนะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ ก็อยู่ในกรอบนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยบ่นว่าไม่ยอมไปไหนสักทีนะครับ เพราะวิ่งอยู่ในลักษณะของ sideway นะครับ sideway ลงไปเรื่อยๆ sideway down นะ ท่านเพื่อนลองดู ภาพที่มันเป็นภาพชั่วโมงนะครับ ก็ยังวิ่งอยู่ในลักษณะของ sideway down ลงไป แบบนี้นะฮะ อ่า นี่นะครับ จะวิ่งอยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับ ลงไปเรื่อยๆนะ อาจจะต้องรอดูนะว่ามันจะเบรกแนวต้านขึ้นมาได้เมื่อไหร่นะครับสำหรับ บี ซี นะ ก็จะมีแนวต้านขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดลักษณะของ sideway down เนี่ย ก็จะ มีแถวประมาณล้านนิดๆล้านเจ็ดพันล้านห้าพันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เพิ่มแนวต้านขึ้นมาอีกนะครับ ในภาพชั่วโมงนะแถวประมาณล้านสามพันนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเบรกกลับมายืนได้ไหม ถ้าเบรกกลับมายืนได้ก็อาจจะตั้งลำแล้วก็กลับตัวขึ้นไปใหม่นะครับสำหรับ บี ซี นะฮะเหรียญอื่นๆเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็ยังซึมๆอยู่นะครับสำหรับดอทนะ ดอทก็ลงมาซึมๆเหมือนกันนะฮะ แต่อยากให้เพื่อนดูในฝั่งของรูเบิลนิดหนึ่ง ว่ารูเบิลเนี่ยมีสัญญาณบางอย่างนะครับที่ เริ่มอ่อนค่านะครับ ตัวดอลลาร์เนี่ยเริ่มแข็งค่ากลับขึ้นมาเนาะ ซึ่งวันนี้ผมมีเหตุผลนะว่าทำไมมันเริ่ม กลับตัวขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะไปดูในข่าวถัดไปกันนะครับ ในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย ดี เอ็กซ์ วาย ยังมีลักษณะอ่อนค่าอยู่เพราะว่าค่าเงินจาก ตัวดอลลาร์เนี่ยทั่วโลกก็จะมีการไหลออกนะครับจากดอลลาร์ไปเข้าทรัพย์สินอื่นๆอยู่ก็เลยทำให้อย่างเช่นดาวโจนส์เนี่ยบวกขึ้นมาเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเงินไหลจากดอลลาร์กลับมาที่ตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐนะครับค่อนข้างเยอะนะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะของตัวกราฟเทคนิคนะครับที่มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะฮะ อันแรกนะครับที่เราจะมาคุยกันนะครับก็คือทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยเขากำลังปรับลดดอกนะครับอย่างแบบฉุกเฉินเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเจอสภาวะเงินรูเบิลเนี่ยมันแข็งค่าแบบรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากๆนะครับจากกราฟที่เราเปิดให้ดูนะครับก็เลยมีการลดดอกนะครับซึ่งเขาเนี่ย forecast นะครับในการที่จะลดดอกในครั้งนี้นะครับลงไปแถวๆประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งครั้งนี้ ลงมาแบบฉุกเฉินนะครับลดแบบฉุกเฉินก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับลงมาที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เรื่องการลดดอกครั้งนี้มันเพื่อที่จะทำให้ตัวผู้บริโภคนะครับในประเทศเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีสภาพคล่องมากขึ้นแล้วก็สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าพอค่าเงินมันแข็งค่ามากๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซื้อของจากต่างประเทศนะครับหรือว่าการนำเข้าสินค้าต่างๆเนี่ยบางทีมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับในในเรื่องการ ตัวค่าเงินที่มันแข็งมากๆนะครับแล้วมันก็แข็งต่อเนื่องเลยนะเพราะว่าเขามีการ เขาเรียกว่าการจ่ายซื้อสินค้าต่างๆเนี่ยต้องจ่ายเป็นรูเบิลอย่างเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นค่าเงินมันก็เลยแข็งค่ามากขึ้นก็มีปัญหากับผู้บริโภคในประเทศนะครับโอเคข่าวถัดมานะครับเราจะมาคุยกันถึงตัวเงินเฟ้อที่มันเกิดขึ้นนะครับและอาจจะเกิดขึ้นต่อเนื่องไปอีกนะฮะเพราะว่า ตัวราคาไข่เนี่ยมันน่าจะมีการ forecast ว่ามันจะปรับขึ้นนะครับประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับในฝั่งของสหรัฐนะครับเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องไข้หวัดนกนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็มีเอฟเฟกต์นะครับกับไก่เนี่ยทั่วสหรัฐนะครับประมาณ สามสิบแปด ล้านตัวเลยนะครับก็ทำให้ไม่สามารถออกไข่ได้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ ตัวไข่ที่สามารถผลิตได้เนี่ยมันทำจุดต่ำกว่าช่วงปี สองพันสิบห้า แล้วนะครับนั่นหมายความว่าเขาต้องการไข่กันมากขึ้นแล้วก็คนบริโภคเยอะด้วยนะในสหรัฐนะครับก็เลยทำให้ตัวราคาเนี่ยมัน forecast ว่าน่าจะปรับเพิ่มขึ้นนะอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยไม่สามารถ handle ปัญหานี้ได้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะทำให้เกิดสภาวะเงินเฟ้อแบบระยะยาวต่อเนื่องนะครับก็จะต้องรอดูกันนะครับหลังจากนี้นะฮะโอเคอีกอันนึงนะครับที่อยากจะมาคุยกันเมื่อวานเนี่ยตลาดในฝั่งจีนเนี่ยค่อนข้างคึกคักเลยนะฮะแล้วก็ทางฝั่งอาลีบาบาเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะเดี๋ยวไปแวบไปดูกราฟกันนิดนึงนะว่าอาลีบาบาเป็นไงนะครับในฝั่งของเมื่อคืนนะ ที่มีการปรับตัวขึ้นมานะครับบาบาเนี่ยอ่าขอดูนิดนึงอ่าดีดดีดกลับขึ้นมาเลยเห็นไหมครับดีดกลับมาที่ประมาณ เก้าสิบสี่ ดอลลาร์นะครับถ้าเกิดเราดูจากเหตุผลของเขานะที่มันขึ้นมานะเขาบอกว่า ทางฝั่งของจีนเนี่ยตอนนี้มีเกิดการล็อกดาวน์เกิดขึ้นใช่ไหมก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยที่ใช้ทางด้านแพลตฟอร์ม e-commerce แพลตฟอร์มเนี่ยยังมีการซื้อขายนะครับซื้อซื้อขายแล้วก็สินค้าในฝั่งออนไลน์กันค่อนข้างเยอะเลยจากเหตุของล็อกดาวน์แล้วก็แล้วตัวเลขของ Alibaba เนี่ยก็กินประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของคนที่ใช้งานทั้งหมดนะครับในประเทศจีนก็เลยทำให้เหตุผลเนี้ยกลับมา strong อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับตัวราคาของบาบานะครับก็ใครที่ มีการลงทุนอยู่ในฝั่งนี้ก็น่าจะคึกคักกันมากขึ้นนะในฝั่งจีนนะครับโอเคข่าวถัดมาเนี่ยเราจะมาคุยกันถึงฝั่งคริปโตเคอเรนซีกันบ้างนะว่าทางชิบะเนี่ยเหรียญชิบะที่เป็นเหรียญเอาคอยนะมีตัวเลขนะคนที่เข้าไปถือหรือว่า ตัวเลขของ holder เนี่ย มากขึ้นนะครับ สามหมื่น คนเลยนะครับในเดือนนี้นะฮะ performance ค่อนข้างดีนะสำหรับตัวชิบะแต่ตัวราคาเนี่ย drop ลงมานะครับในจุดที่คิดว่า risk ค่อนข้างต่ำนะเดี๋ยวผมจะเปิดตัวราคาให้เพื่อนดูนะฮะ ให้ดูกราฟก่อนของฝั่ง total address นะครับที่มีการปรับตัวขึ้นนะในช่วงเดือนเมษนะครับ ช่วงเดือนเมษเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ใช่ไหมแต่สิ้นเดือนเนี่ยจะสิ้นเดือนละขึ้นมาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับขึ้นมาประมาณ สามหมื่น คนนะครับสำหรับตัว total address นะครับในการถือตัวชิบะนะครับเขาบอกว่า holder เนี่ยทำไมมีการปรับตัวขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้มีการ list ในหลายๆ exchange นะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีวาฬเข้ามาเก็บนะครับเก็บตัวชิบะนะครับเก็บเข้าไปถือกันเพราะว่าน่าจะ drop ลงมาเยอะนะฮะหลายๆคนน่าจะเล็งอยู่นะนะครับสำหรับชิบะก็เดี๋ยวไปดูกราฟกันนิดนึงสำหรับชิบะเป็นไงกันบ้างเพราะว่า ไม่ได้ติดตามมาสักพักละนะครับสำหรับชิบะ อ่าชิบะเป็นเหรียญหมาเนาะเป็นเหรียญน้องมีมนะครับเหรียญเหรียญมีมนะครับ อ่าเนี่ย drop ลงมานะครับ drop ลงมาเยอะนะประมาณ แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับซึ่งตรงนี้ความเสี่ยงก็ถ้าเกิดเรามองจากฝั่งของ risk reward ที่ เทรดเดอร์มองนะครับ อ่านี่ครับผมลากมา นี่ตรงนี้นะ risk เนี่ยมันจะอยู่ประมาณต่ำนะค่อนข้างต่ำเลยนะครับเดี๋ยวผมขอลากใช้นิ้วดีกว่านะฮะ ก็ถ้าเกิดเรามองจาก low low เก่าเนี่ยนะครับแล้วก็มองจากถ้าเกิดสมมติเรา forecast ตรงนี้มันคือ curve สามเนี่ยนะครับมันน่าจะขึ้นไปได้อีกโหเต็มเลยเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงความเสี่ยงแบบเอ่อหนึ่งเท่าอ่ะแต่แบบ reward ที่มันได้เนี่ยประมาณสิบเจ็ดเท่าอะไรเงี้ยนะครับก็คือมากกว่าสิบเจ็ดเท่านะครับอันนี้คือ risk reward ของตัวชิบะนะครับก็เอาไปไปเป็น watch list กันได้นะครับไปไปนั่งดูไปเรียนรู้กันเพิ่มเติมนะครับโอเคข่าวถัดมานะครับผมจะพูดคุยกันถึงตัว Bitcoin นะว่าเขาบอกว่าหลังจากที่ Bitcoin เนี่ยได้ hit จุดที่มันต่ำที่สุดไปละเขาคิดว่ามันต่ำที่สุดในรอบนี้นะจากกรณีของ Terra นะครับที่มัน crash ที่มันพังเกิดขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้น่าจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วไหมสำหรับ Bitcoin นะครับก็มีการตั้งคำถามกันนะฮะว่าในตัวเลขนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง volume นะครับที่มันเพิ่มขึ้นแล้วมัน slug มากขึ้นในช่วงนั้นที่มีการระเบิดนะแล้วมีคนที่เข้ามาซื้อเป็นวาฬอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนขายนะครับที่อาจจะเป็นรายย่อยนะครับพุ่งสูงขึ้นนะครับแล้วก็ตัวอ่า liquidation บี ที ซี liquidation นะครับที่มีการระเบิดเกิดขึ้นนะครับในช่วงนั้นที่ drop ลงไปประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบหก ดอลลาร์นะตัวบิตคอยน์ที่ drop ลงไปตอนช่วงนั้นก็ ตัวตัวเลขของ liquidation ก็พุ่งสูงขึ้นนะครับ ซึ่งการพุ่งของ liquidation เนี่ยเกิดการล้างพอร์ตนะ การล้างพอร์ตของคนที่เป็นเทรดเดอร์ฝั่ง long ฝั่ง short อะไรเงี้ยนะครับเกิดขึ้น อาจจะให้จุดนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดต่ำสุดได้ เพราะว่าจุด peak ของตัว volume เนี่ยอาจจะเป็นจุดกลับตัวนะของหลาย ๆ ครั้งนะครับที่เกิดขึ้นของฝั่ง Bitcoin หรือว่าในฝั่งของทรัพย์สินอื่น ๆ นะฮะโอเค เดี๋ยวมาดูข่าวถัดมากันนะครับว่าทางฝั่งของ Exchange นะครับ Exchange หลายๆ Exchange เนี่ยเขาก็ให้การสนับสนุนนะของตัว Terra สองจุดศูนย์ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ Airdrop นะครับการ listing ในการเทรดนะแล้วก็รวมไปถึงการ buyback รวมไปถึงการ burn ด้วยนะครับ burning นะฮะโอเค เรามาดูกันว่ามันมี exchange ไหนเนาะที่ตอนนี้มีการประกาศเพิ่มขึ้นนะก็คือทางฝ่าย exchange ของ Bit เอ่อ Binance นะครับแล้วก็ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับเขาก็ได้มีการ support นะแล้วก็มีฝั่งของ KuCoin นะครับรวมไปถึง Huobi นะที่ผมได้อ่านข่าวไปเมื่อวานนะครับเขาบอกว่าเขาจะทำการ support นะครับทางฝั่งของผู้เสียหายในเรื่องของ Terra นะให้มันสามารถกลับมาได้นะครับระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อที่ผมพูดไปเมื่อเมื่อเมื่อด้านบนนะครับว่าเรื่องการ airdrop เรื่องการ listing เรื่องการ buyback แล้วก็เรื่องการ burning นะครับของแต่ละ exchange นะครับอันนี้เพื่อนๆที่มีการเทรดอยู่แล้วในแต่ละ exchange ก็สามารถไปเขาเรียกว่าไปดูนะประกาศของเขาหรือว่าดูเรื่องข้อมูลนะครับใน exchange อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เราก็มา sharing ข้อมูลนะครับให้กับเพื่อนๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับ และสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของ traditional market นะครับในฝั่งของสหรัฐเนาะที่ไม่รู้ว่าจะ handle เงินเฟ้อไหวหรือเปล่านะเพราะว่ามีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่กำลังเข้ามากระทบนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไข่ด้วยนะครับที่ราคาน่าจะพุ่งสูงขึ้นนะยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ฝั่งคริปโตเคอเรนซีนะครับที่น่าจะเป็นสัญญาณในฝั่งของ Bitcoin ในฝั่งของ Altcoin นะครับที่น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อน ถ้าใครที่ชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่องลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง traditional market และฝั่งของ cryptocurrency ด้วยวันนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ